ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพมหาเสน่ห์ ก่อนย้ายเข้าภพวินาศ ดาวความรักอยู่ในภพแห่งความสุขความเจริญ ก่อนย้ายเข้าภพการงาน เล็งดาวคู่ศัตรู ดาวความรักเกิดใหม่ อยู่ในภพมรณะ กุมดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะย้ายเข้าภพความรัก คนโสดสนิท คนเก่ากลับมา อยากง้อ แต่คุณลังเล สุดท้ายใจแข็ง ขอพอก่อน ยังรักแต่ไม่ปักใจ ว่ากลับไปแล้วจะดีกว่าเดิมได้ไหม คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เขาอยากไปต่อแบบนี้ คุณอยากมีสถานะ เขาไม่ให้ คุณไป เขาง้อ คุณปิดโอกาส อยากอยู่เงียบๆ คิดทบทวน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขัดแย้งกัน เขาอยากคุยเคลียร์ แต่คุณอยากอยู่เงียบๆก่อน ขอเวลาทบทวนว่ายังต้องการเขาไหมค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนกันยายน ปี 2568 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำนายดวงโดยรวมหรือว่าดวงส่วนตัว เกดทำนายตามหลักสถิตินะคะ ไม่ได้มียานอย่างรู้นะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่าถ้าไพ่ใบนั้นใบนี้ออกมา ตามสถิติแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อันนี้หมายถึงว่าคุณมีคู่กรณี มีคนที่คุณโฟกัสอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าคบกันแบบไหน ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร ก็เป็นสถานะนี้ได้เลย และสุดท้ายเป็นคนที่มีสถานะชัดเจนแล้ว ก็คือคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนกันชัดเจนแล้วนั่นแหละค่ะ
เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวพิจิกลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่เขียนว่าพิจิก ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร ในช่วง 12 วันแรกของเดือน สถิตอยู่ที่ราศีกันย์ เป็นภพเรือนมหาเสน่ห์ อันนี้เป็นภพเรือนที่ดีค่ะ ทางด้านดาวความรักในช่วงครึ่งเดือนแรก ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 16 กันยาเนี่ย ก็สถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนของความสุขความเจริญ แต่ว่าดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสเนี่ย สถิตอยู่ในภพเรือนเสียหายค่ะ ดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังมีกันและกันอยู่ แล้วก็ไม่ได้ดูว่าทะเลาะเบาะแว้งอะไร แต่มีเรื่องอะไรบางอย่างคาใจ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุยเคลียร์กันแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าไม่อยากจะทะเลาะ ก็เลยพยายามที่จะเลี่ยงๆนะ แล้วก็พยายามที่จะคุยในเรื่องที่ไม่ได้มีปัญหากัน แต่ไอ้เรื่องที่คาใจนั้นเนี่ยน่าจะยังเก็บไว้อยู่ในใจอยู่ แต่ว่าก็ดูว่ามีความใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ในช่วงครึ่งเดือนแรก เพราะว่าดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกลุ่มกับดาวความรักสดใสนะทำให้มันเป็นตัวช่วยประคอง ให้พยายามที่จะใจเย็นให้แก่กัน พยายามที่จะเห็นอกเห็นใจกันนะครึ่งเดือนแรกดูว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดสนิทสำหรับโอกาสทางด้านความรักในครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็มีนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าดาวความรักเกิดใหม่จะอยู่ในภพเรือนเสียหายภพเรือนมรณะ แต่ว่ามีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมอยู่ ดาวดวงนี้แปลว่าอะไรเก่าๆด้วย และพอดาวดวงนี้ย้ายก็ย้ายเข้าไปอยู่ในภพเรือนความรัก ดังนั้นจึงมีโอกาสมากทีเดียวที่คนรักเก่าจะกลับมา แล้วกลับมาเนี่ยก็คือกลับมาอยากที่จะง้อ อยากจะมาขอคืนดี เพราะว่าดาวความรักก็อยู่ในจุดที่ดีด้วย ซึ่งดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในจุดที่ดีทำให้เบื้องต้นคุณก็รู้สึกดี แต่พอเรื่องราวดำเนินไปจนถึงช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันเริ่มมีความลังเลไม่ค่อยแน่อกไม่ค่อยแน่ใจแหละ ดาวมันมีการขยับย้าย โดยเฉพาะดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหาย เป็นภพเรือนแห่งความคิดเยอะคิดมาก กดดัน มักที่จะมีอะไรมาทำให้จุกจิกใจได้ง่ายๆ ดังนั้นบางทีอะไรก็ตามที่มันเคยเป็นอุปสรรคปัญหาแต่เก่าก่อนที่ทำให้เลิกรากันไปที่ทำให้ทะเลาะกันเนี่ยมันวนกลับมาใหม่ คือที่แรกอาจจะไม่ได้นึกคิดถึงตรงนั้น แต่พอดำเนินมาพอเริ่มจากที่จะให้โอกาสเขา เพราะว่าเขาก็กลับมาง้อเนี่ยกลับฉุกใจคิดว่าเอ๊ะที่มันเคยเจอปัญหานั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาอีกไหม ประกอบกับการที่ดาวความรักเนี่ยก็ย้ายเหมือนกัน ย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีก็จริงเป็นภพเรือนแห่งกิจกรรมการงาน แต่พอมาอยู่ตรงนี้ปั๊บเจอกันกับดาวบาปพระเคราะห์ถึง2ดวงเล็ง ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นดาวพระเสาร์กลายเป็นว่าเป็นดาวคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ก็เลยทำให้อะไรก็ตามที่มันดำเนินมาดีเนี่ยมันเริ่มจะมีปัญหา แต่จริงๆแล้วอะตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วที่มันไม่ได้มีการทะเลาะกันเนี่ยแต่มันมีอะไรคาใจ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกกระตุ้นขึ้นมา มันจะถูกกระตุ้นขึ้นมาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี่แหละค่ะ คนโสดสนิทเนี่ยที่คนรักเก่ากลับมาทีแรกก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้โอกาส แต่พอดำเนินไปถึงครึ่งเดือนหลังปั๊บมันถูกกระตุ้นและจะด้วยสถานการณ์รอบข้างหรือจะมีใครมาพูดเป่าหูก็ตามนะคะหรือด้วยพฤติกรรมของเขาเองก็ได้นะที่มันกระตุ้นที่ทำให้คุณนึกได้ว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ปัญหานั้นน่ะมันยังไม่ได้แก้นี่นาและเดี๋ยวมันก็จะต้องวนกลับไปปัญหานั้นใหม่ไหมไม่กล้าและไม่กล้าไปต่อและกลัวว่า ถ้าเกิดกลับไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีไปกว่าเดิมอาจจะไปเจอกับปัญหาเดิมแล้วก็จบกันแบบอีรอบเดิมก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ดาวประจำตัวย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ยมันเป็นภพเรือนแห่งการปลีกวิเวกด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังดูเหมือนว่าคุณจะถอยๆดูเหมือนว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าอยากขอทบทวนดูก่อนอยากขอคิดดูก่อนในเรื่องของความรักเนี่ยขอเว้นวรรคก่อนแต่ว่า ด้วยความที่ดาวความรักยังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ อาจจะแค่ขอเว้นวรรคนะ อาจจะไม่ถึงขั้นว่าตัดสัมพันธ์ไปเลยสำหรับคนที่เป็นคนรักเก่ากลับมาเนี่ยทีแรกเราเหมือนจะให้โอกาสแต่สุดท้ายเนี่ยเราขอถอยๆเนี่ยเราก็อาจจะแค่บอกว่าตอนนี้ขอเว้นระยะห่าง แต่ไม่ถึงกับบอกว่าตัดโอกาสนะ แต่ว่าขอคิดทบทวนก่อน ว่ายังอยากจะไปต่อกับเขาไหม อีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะรักสันโดษอยากที่จะอยู่เงียบๆคนเดียว ก็คือการที่ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในภพความรัก แล้วก็เล็งมาที่ลัคนาของคุณ ดาวดวงนี้จะทำให้มีความรู้สึกว่าอยากจะปลีกวิเวก อยากที่จะไปเข้าสู่ธรรมะ อยากที่จะไปทำบุญ อยากจะทำจิตใจให้มันนิ่งๆว่างๆ อะไรก็ตามที่เข้ามารบกวนจิตใจในเรื่องของความรักแม้แต่เพียงนิดเดียวก็รู้สึกว่าอยากตัดออกไปก่อนนะ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยมันมีเรื่องรบกวนจิตใจตามที่บอกไป คือดาวความรักเนี่ยมันมาเจอกันกับดาวคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ก็เลยทำให้บางทีเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ด้วยนะ เป็นเรื่องเก่านั่นแหละที่วนกลับมารบกวนจิตใจ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากปลีกวิเวกจากตรงนี้ไปก่อน อยากคิดทบทวนก่อน ก็เลยอาจที่จะเว้นวรรคเว้นวรรคไว้ในเรื่องของความรักค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเมื่อกี้ค้างเอาไว้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีความคาใจนะมันมีความขัดอกขัดใจอยู่ในใจจะมาเกิดปัญหาน่าจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังตอนที่ดาวประจำตัวคุณย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ยก็เป็นภพเรือนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดคับข้องใจมากจนมันอยากจะปะทุและส่วนดาวความรักย้ายมาเจอกันกับดาวพระเสาร์นะซึ่งพอมาเจอกันปั๊บเนี่ยมันก็มีเหตุมีเรื่องที่อาจจะขัดแย้งกันได้อาจจะมีทัศนคติไม่ตรงกันหรือทิศทางที่มองไปเบื้องหน้าเนี่ยอนาคตที่วางไว้เบื้องหน้าเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยไปกันคนละทางแล้วจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างไรหรือบางทียังไม่ได้มีสถานะเลยนะแล้วก็ความคิดมันไปกันคนละทางยกตัวอย่างเช่นเขาอยากจะไปต่อนะแต่อยากไปต่อแบบเนี้ยแบบไม่มีสถานะเนี่ยแต่คุณอยากมีสถานะแล้วอยากเปิดเผยแล้วซึ่งมันก็เป็นความต้องการที่ไม่ได้ตรงกันในแง่ของสถานะแต่อยากไปต่อด้วยกันทั้งคู่ไหมก็ดูว่าอยากไปต่อด้วยกันทั้งคู่ผลจากการที่ดาวความรักยังอยู่ในภพเรือนที่ดีเพียงแต่ว่ามันมีดาวเสียหายมาสัมพันธ์และดาวประจำตัวคุณเดินเสียและดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวตัวช่วยแล้วก็เป็นดาวความรักสดใสก็อยู่ในภพเรือนเสียหายด้วยดังนั้นอยากไปต่อแต่ว่าไม่รู้จะไปต่อกันยังไงนะสำหรับคนคุยเนี่ยก็ดูว่ายากหน่อยเพราะสถานะก็ไม่ค่อยมีดังนั้นมันอาจจะอยู่ในจุดที่คือเขาก็ยังไม่พร้อมอะค่ะที่จะให้สถานะคุณนะแต่เขาก็ไม่ได้พร้อมที่จะไม่มีคุณเขาก็ยังอยากคุยกับคุณต่อไปแต่ว่าพอดาวประจำตัวคุณเข้าสู่ภพเรือนวินาศแปลว่าคุณน่าจะปิดโอกาสก่อนในช่วงนี้น่าจะอยากอยู่เงียบๆคิดทบทวนก่อนถามว่ารักไหมดูจากทรงดวงดาวแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะยังรักเขาอยู่แต่ถ้ารักแล้วมันไม่มีอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องมาคิดทบทวนใหม่ว่ามันควรจะไปต่อไหมแล้วก็อาจจะต้องหาว่าอะไรมันคือปัญหากันแน่ที่ทำให้เขาไม่อยากที่จะมีสถานะให้กับคุณไม่อยากที่จะชัดเจนทั้งๆที่จริงๆเขาก็ชอบแล้วก็อยากที่จะไปต่อกับคุณมากนะอยากจะคุยเนี่ยกับการที่ดาวประจำตัวของเขาอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดก็ดูว่าเขาก็มีความสม่ำเสมอนะแต่ว่าจะติดปัญหาอะไรเนี่ยอาจจะแล้วแต่คนแล้วแต่คู่ซึ่งในช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่คุณจะไปคิดทบทวนว่าปัญหาที่เขาติดนั้นน่ะมันเป็น ปัญหาที่มันสมเหตุสมผลเป็นสิ่งที่คุณควรจะรอเขาต่อไปไหมนะเพราะฉะนั้นจบเดือนเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดที่ขอปลีกวิเวกก่อนขออยู่เงียบๆคนเดียวก่อน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วก็เหมือนกันนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกันตัวเขาว่าอยากคุยเคลียร์นะเพราะว่าดาวประจำตัวเขาอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่ตัวคุณเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ปลีกวิเวกแล้วแล้วก็ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแห่งการที่อยากที่จะคิดทบทวนเนี่ยนะเข้ามาเล็งลัคนาด้วยดังนั้นคุณอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะคุยเคลียร์อะไรกับเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังแล้วก็เลยอยากที่จะขอห่างก่อนแต่ก็ไม่ได้ดูว่าขอเลิกลาอะไรขนาดนั้นนะคะถ้าดูจากทรงดวงดาวมองว่าอาจจะแค่ขอแยกกันอยู่หรือว่าช่วงเวลานี้เนี่ยยังไม่ต้องเจอกันสักพักหรือว่าคุยกันให้น้อยลงหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งอยู่ในจุดที่คุณจะคิดทบทวนแหละค่ะว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมบางทีเนี่ยการที่คุณขอห่างหรือว่าขอแยกกันอยู่เนี่ยก็เพื่อมันลองดูนะลองดูว่าถ้าไม่มีเขาเราจะอยู่ได้ไหมค่ะ
ยังไงรบกวนฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ประจำตัวคุณนี่ก็มาปลีกวิเวกเลยนะคะสมกับการที่มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเล็งลัคนาของคุณทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะมุ่งหน้าสู่พระธรรมแล้วถ้าเกิดว่าชีวิตรักเนี่ยมันวุ่นวายนะคะก็ไม่เอาแล้วอยากที่จะไปบวชเลยตีโสดเลยดีกว่าอย่างเงี้ยแต่คนรักเก่าก็กลับมาซึ่งคนรักเก่ากลับมาถ้ากลับมาในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ดูว่าดีนะคะเพราะว่าคุณก็ยังคิดถึงเขานะถึงแม้ว่าคุณจะมีความอยากปลีกวิเวกแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยยังอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ดาวความรักก็อยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยก็มีโอกาสละที่มันจะรู้สึกดีแล้วก็ก่อตัวความรักขึ้นมาใหม่ได้นะไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ก็เลยได้เป็นไพ่ที่สวยได้เป็นไพ่ของความอบอุ่นใจแต่พอมาถึงช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยไพ่จบไพ่สรุปก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะคะแต่ถามว่าแย่จนเกินไปไหมก้าวไม้เท้าก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะแต่เป็นเรื่องของมีความรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็กังวลกับปัญหาเดิมๆที่อาจจะกลับมาใหม่ซึ่งมันก่อเกิดความกังวลได้ง่ายๆกับการที่ดาวประจำตัวคุณย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายในช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาเดิมๆมันก็มาก่อกวนรบกวนจิตใจของคุณทำให้คุณกลัวที่จะกลับไปสานสัมพันธ์กับเขาใหม่ก็เลยได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่จบนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไพ่ประจำตัวเนี่ยเป็นไพ่พระด้วยนั่นแปลว่าถ้ามันรู้สึกกังวลอะเราอยากตัดความกังวลตรงนั้นออกไปด้วยการที่อยากจะปลีกวิเวกก็เลยคิดว่าคุณน่าที่อยากจะขอมีสเปซกับเขานะแต่ไพ่มันไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดว่าตัดโอกาสเขาเลยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นออกแนวว่า มันเหมือนกับว่าเขากลับเข้ามาแล้วมันก็เหมือนมันจะเข้าไปสู่จุดที่จะกลับมาเป็นแฟนกันแล้วนะแต่คุณถอยออกมาหน่อยเพราะว่าอยากที่จะคิดทบทวนก่อนนะว่าเราพร้อมที่จะกลับไปสู่ความสัมพันธ์นั้นจริงๆไหมแล้วก็ไอสิ่งที่มารบกวนจิตใจเราเนี่ยมันรบกวนจิตใจเราเพราะว่าเรากังวลไปเองว่าอดีตที่ผ่านมาที่มันเคยจบไม่สวยมันจะกลับมาอีกหรือเป็นเพราะว่าเราเล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขาว่าไอสิ่งที่เขาเคยทำนะหรือว่าในตัวของเราก็ได้นะคะที่มันทำให้เข้ากันไม่ได้นั่นน่ะมันก็น่าจะยังอยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าดำเนินกันต่อไปเดี๋ยวก็จบอีรอบเดิมใหม่จะด้วยทางไหนก็ตามอ่ะมันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้ขอถอยออกมาก่อนขอปลีกวิเวกก่อนขอคิดทบทวนก่อนค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่เด็กถือดาบ นี่คือไพ่ของคนที่มีความกังวลมีความหวาดระแวงนะคะ ซึ่งอันที่จริงไม่ได้ตรงกับดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ แต่จะมาตรงในช่วงครึ่งเดือนหลัง ไพ่เซตนี้น่าจะตรงในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยน่าจะยังคุยกันไปได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันมีอะไรคาใจ แต่ว่าไม่ได้พูดกันไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ ทีนี้พอครึ่งเดือนหลังไอ้สิ่งคาใจนั้นเนี่ยมันกระตุ้นที่ทำให้คุณมีความรู้สึกหวาดระแวงมากยิ่งขึ้น ไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไพ่ The Moon อยู่เลย The Moon คือความขมุกขมัว แต่ The Moon เนี่ยภายใต้ The Moon มันคือความโรแมนติกนะคะ แต่มันเป็นความโรแมนติกที่มันมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนอะมันมองไปเบื้องหน้ามันไม่ใช่ The Sun ที่มันกระจ่างสว่างใสมองเห็นอนาคตชีวิตรักชีวิตคู่ของเราว่าจะไปกันได้อีกยาวไกล มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของการที่มันก็เป็นโรแมนติกนะที่มีกันและกันอยู่ เขาก็ดีนะ เขาก็พยายามที่จะโรแมนติกใส่คุณ ด้วยความที่เขาก็ได้ไพ่ของคนที่แบกนะ พยายามจะไปต่อ แต่เป็นการไปต่อในลักษณะที่ก็เป็น The Moon คือยังมีความอึมครึมยังไม่ให้สถานะ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกเป็นเด็กดาบก็คือมีความกังวล มีความหวาดระแวง มีความไม่แน่ใจอะว่าทำไมมันถึงไม่พัฒนาสักที ทั้งๆที่มันก็มีความโรแมนติก ทั้งๆที่มันก็ดูว่าเขาก็พยายามที่จะให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อได้นะมันต้องมีปัญหาอะไรทางฝั่งเขาล่ะนะ เพราะว่าทางฝั่งคุณก็ดูไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นอันนี้คุณก็ต้องไปแกะนะคะว่าปัญหานั้นคืออะไร ดูทรงแล้วเนี่ยเขาได้ไพ่10ไม้เท้าเนี่ยเขาอยากไปต่อนะ ถ้าเกิดว่าคุณงอนอะไรเขาก็ง้อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขอสถานะก็ยังไม่ได้ เพราะไพ่จบไพ่สรุปก็ยังไม่ใช่ไพ่ที่สวย ก็ยังเป็นไพ่ลักกระปิดลักกระเปิด ดังนั้นเนี่ยมันก็มีเกณฑ์นะว่าก็ในเมื่อไม่ได้สถานะถึงแม้ว่าคุณจะเสียดายความโรแมนติกความพยายามที่เขาจะทำดีกับคุณเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่ไม่ได้มีสถานะอะไรสักที จึงอยากที่จะขอปลีกวิเวกขอไปคิดทบทวนอะไรเงียบๆคนเดียวก่อนดีกว่า เลยได้ไพ่ใบนี้สี่ดาบแต่สี่ดาบไม่ใช่เป็นเรื่องของการขอเลิกคุยไปเลย ไม่ใช่ไพ่จบ แต่เป็นไพ่เว้นวรรคสี่ดาบออกแนวเป็นเส้นประนะคะ ก็คือมาหายมาหาย มันไม่ได้มาตลอดสม่ำเสมอ ดังนั้นเนี่ยตัวเขาเองอ่ะมีเกณฑ์นะที่เขาจะสม่ำเสมอด้วยความที่เขาได้ไพ่ของการแบกพยายามนะคะ อาจจะเป็นคุณมากกว่า แต่เหตุผลก็อาจจะมาจากเขานี่แหละ เพราะเหตุผลคือมาจากไพ่แห่งความสัมพันธ์คือไพ่เดอะมูน คือมันไม่ชัดเจนอ่ะ เขาจะพยายามแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่มันเหมือนกับว่ารู้กันแค่2คน แต่พออยู่กับคนภายนอกเนี่ยเขาก็ทำเป็นว่าเราเป็นแค่เพื่อนพี่น้องอย่างเงี้ย มันก็ไม่โอเค มันก็เลยทำให้คุณมีความหวาดระแวง ก็เลยคิดว่างั้นขอถอยๆออกมาก่อนดีกว่า มันก็เลยอยู่ในลักษณะที่เว้นวรรคก่อนนะคะ ขอปลีกวิเวกขอคิดทบทวนก่อนค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ อันนี้ได้ไพ่ดาบด้วยกันทั้งคู่เลย ตัวคุณก็ได้ไพ่อัศวินถือดาบก็พร้อมที่จะปะฉะดะอยู่แล้ว ส่วนเขาก็ได้ไพ่หนึ่งดาบก็มีความเด็ดเดี่ยวมีความเด็ดขาดนะคะ ทีนี้พอได้ไพ่ดาบแบบนี้พอไปอ่านสัมพันธ์กับดวงดาวคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังมากกว่า เพราะครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันไม่ได้ดูว่ามีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน แต่ดูว่ามีอะไรในใจ มีความคาใจ เพียงแต่ว่าไม่อยากที่จะคุยเคลียร์กลัวทะเลาะ แต่สุดท้ายอ่ะ มันเก็บกักความคาใจตรงนั้นไว้ไม่ไหวนะคะ ก็เลยทำให้มันปะทุออกมา แล้วก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง จนถึงขั้นอาจจะห่างหายกันไปเลยก็ได้ เพราะว่าไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์นี่ไม่ค่อยสวยเลยนะ ได้ไพ่เดทซึ่งเป็นไพ่ของการที่จบเลิกนะคะ ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วว่าไพ่มันไม่ควรดำเนินมาจนถึงไพ่เลิกเลย เนื่องจากว่าไพ่ของคุณจะเป็นไพ่ดาบก็จริง แต่ก็เป็นแค่อัศวินดาบ มันมีความหุนหันพลันแล่นไปหน่อย แต่มันก็ไม่ได้โอ้โหโมโหโทโสขนาดนั้น ไพ่ของเขาได้ไพ่หนึ่งดาบ อันที่จริงแล้วนะเขามองเห็นปัญหาเนี่ย ปัญหาที่คุณทั้งคู่มองเห็นเนี่ยเขามองว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆที่มันน่าจะแก้ได้ด้วยซ้ำเพราะหนึ่งดาบเนี่ยมันมีมงลง แต่กลายเป็นว่าจากปัญหาเล็กๆนั่นแหละมันอาจจะบานปลายด้วยอารมณ์ด้วยความโมโหโทโส เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณมีดาวมฤตยูอยู่ในภพความรัก ซึ่งดาวดวงนี้เนี่ยเล็งมาที่ลัคนาของคุณด้วย ดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งการที่มันมีความใจร้อน มันมีความกระทันหัน ดังนั้นอาจจะเกิดจากอารมณ์มากกว่า เพราะว่าจริงๆเรื่องที่จะทะเลาะกันมันดูว่ามันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นตามลักษณะไพ่ดาบแบบนี้นะคะ แต่อารมณ์พาไปหุนหันพลันแล่นอาจจะพูดจาไม่ดี ก็เลยทำให้ไปที่ไพ่เดท ก็คือเป็นไพ่ของการแบบขอเลิกขอหย่านะคะ แต่ว่ายังดีที่ไพ่ใบนี้ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ไพ่ในตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคือไพ่ราชินีถ้วย ยังไงก็ยังเป็นไพ่ถ้วย ยังไงก็ยังมีความรักอยู่ ดังนั้นมีโอกาสทีเดียวนะคะ ด้วยความที่เขาได้ไพ่มงลงด้วย คืออาจจะทะเลาะกันด้วยหุนหันพลันแล่นด้วยอะไรก็ตามใครท้าเลิกก็ตามเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเขาจะเป็นฝ่ายที่อยากมาง้อคุณ เพราะว่าเขามีมงกุฎลงที่ดาบของเขา นั่นแปลว่าเขาก็อยากพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุด อยากจะให้ความรักนี้มันดำเนินต่อไปได้นะคะ แล้วก็พอจบด้วยไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการที่มันก็ยังไม่ได้เลิกกันหรอก แต่ว่ามันมีความ noise ถึงแม้ว่าจะมีความรักอยู่ในไพ่ใบนี้ แต่มันมีความคิดเยอะคิดมาก แล้วก็เป็นเรื่องของการปลีกวิเวกด้วยไพ่ใบนี้นะคะ ดังนั้นมีโอกาสทีเดียวว่าเขาง้อแต่คุณยังขอคิดดูก่อนนะ ยังไม่ได้อยากที่จะคุยเคลียร์อะไร เพราะว่ากลัวทะเลาะอีกนะ หรือว่ายังมีความรู้สึกว่าอารมณ์ยังกุ่นๆอยู่กับการที่ดาวประจำตัวคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ย บางทีมันก็อารมณ์ขึ้นได้ง่ายๆ เราไม่อยากคุยเคลียร์ตอนนี้นะ เดี๋ยวมันจะยิ่งไปกันใหญ่ จริงๆแล้วบางทีเหมือนหุนหันพลันแล่นบอกเลิกเขาไปแต่พอพูดปุ๊บเราก็รู้สึกผิดปั๊บเลยไม่น่าพูดเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการเลิกกันจริงๆอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น แต่อาจจะมีการพูดพลั้งปากออกไป ด้วยความที่อารมณ์ร้อน สุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะยังมีความเหนียวแน่นกันอยู่ แต่ท่ามกลางความเหนียวแน่นเนี่ยมันมีระยะห่าง แล้วก็ไม่มีการปลีกวิเวกเพื่อคิดทบทวนโดยเฉพาะทางฝั่งคุณ ถ้าดูจากดวงดาวนะคะ เพราะว่าดาวคุณย้ายไปอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยบางทีมันปลีกวิเวกอยู่เหมือนกัน มีโลกส่วนตัวสูงอยู่เหมือนกัน อยากจะคิดทบทวนก่อนว่าเรายังต้องการเขาอยู่ไหม แต่ณตอนนี้ณเดือนนี้ยังไม่ได้เลิกอะไรจริงจังนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีสเปซแก่กันค่อนข้างเยอะค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ